การต่อวงจรสายไฮดรอลิก ขั้ว T วาล์ว 4/3 ต่อเข้ากับขั้ว T ที่ปั๊ม ขั้ว B วาล์ว 4/3 ต่อเข้ากับขั้ว B ที่กระบอกสูบ ขั้ว P วาล์ว 4/3 ต่อเข้ากับขั้ว P ที่ปั๊ม ขั้ว A วาล์ว 4/3 ต่อเข้ากับขั้ว A ที่กระบอกสูบ การต่อวงจรไฟฟ้า ขั้ว 0 โวลต์จากแหล่งจ่าย ต่อเข้ากับขั้ว 0 โวลต์โซลินอยด์วาล์ว 4/3 ขั้ว 0 โวลต์จากแหล่งจ่าย ต่อเข้ากับขั้วชุดรีเลย์ A2 จาก push button สวิตช์ S1 ขั้ว 14 ต่อเข้ากับขั้วชุดรีเลย์ A1 จาก push button สวิตช์ S2 ขั้ว 14 ต่อเข้ากับขั้วชุดรีเลย์ A1 จากแหล่งจ่ายไฟ 24 โวลต์มายังชุด push button สวิตช์ S1 ขั้ว 13 จากแหล่งจ่ายไฟ 24 โวลต์มายังชุด push button สวิตช์ S2 ขั้ว 13 จากชุดรีเลย์ A1 ขั้ว 11 มาขั้วแหล่งจ่ายไฟ 24 โวลต์ จากชุดรีเลย์ A2 ขั้ว 11 มาขั้วแหล่งจ่ายไฟ 24 โวลต์ จากชุดรีเลย์ A1 ขั้ว 14 มาโซลินอยด์วาล์วขั้ว 24 โวลต์ จากชุดรีเลย์ A2 ขั้ว 14 มาโซลินอยด์วาล์วขั้ว 24 โวลต์
ใบงานที่ 1 งานควบคุมการทำงานแบบจังหวะ อุปกรณ์ 1 ชุดต้นกำลัง 2 วาล์วระบายความดัน Pressure Relief Valve 3 วาล์ว 4/3 Set and Reset by Solenoid 4 กระบอกสูบทำงาน 2 ทาง Double Acting Cylinder 5 Push Button Switch 6 รีเลย์ อธิบายหลักการทำงาน เมื่อกดสวิตช์ S1 กระแสไฟจะไหลผ่านรีเลย์ K1 ทำให้หน้าคอนแทค K1 ทำงานกระแสไฟจะไหลผ่านโซลินอยด์ Y1 วาล์ว 4/3 เลื่อนไปทางขวาและค้างตำแหน่ง ทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่ออก เมื่อกดสวิตช์ S2 กระแสไฟไหลผ่านรีเลย์ K2 โซลินอยด์ Y2 ทำงานทำให้ก้านสูบเคลื่อนที่เข้า